สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการกรอกแบบรายการนะคะ การกรอกแบบรายการอ่านักเรียนเคย ไปธนาคารหรือไปรษณีย์ หรือว่าเป็นการกรอกใบสมัครไหมคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูจะมาบอกว่าการกรอกแบบรายการเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักการกรอกแบบรายการกันก่อนนะคะ การกรอกแบบรายการเป็นการเขียนรายละเอียดต่างๆลงในรูปแบบรายการนะคะ เพื่อให้เอกสารนั้นสมบูรณ์ถูกต้องตรงตามจุดประสงค์ของผู้จัดทำแบบรายการค่ะ รูปแบบการกรอกแบบรายการนะคะ หนึ่ง แบบรายการที่ใช้ติดต่อหน่วยงานรัฐและเอกชน สอง แบบรายการที่ผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอกนะคะ สาม แบบรายการที่ใช้ภายในองค์กร สี่ แบบรายการสัญญาค่ะ อ่า เรามาดูแบบที่หนึ่งกันเลยนะคะ แบบรายการที่ใช้ในการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างใบสมัครค่ะที่ใช้ในการกรอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นใบฝากเงินและใบถอนเงินของธนาคารนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ที่ แบบรายการที่ใช้ในการติดต่อกับหน่วยงานนะคะ สองค่ะ แบบรายการที่ผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอกนะคะ ก็จะเป็นแบบความแบบสำรวจความนิยมนะคะ ก็จะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจนะคะ นี่ อันนี้คือแบบที่ผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอกนะคะ แบบสอบถามข้อมูลผู้บริโภคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบรายการที่ใช้ภายในองค์กรนะคะ แบบ ที่ใช้ภายในองค์กรก็จะเป็นอย่างเช่น ใบสมัครสมาชิกห้องสมุดโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือจะให้กรอกเป็นมีใบกรอกก็จะเป็นชื่อสกุลนะคะ ที่อยู่นักเรียน แล้วก็จะเป็นเลขประจำตัวของนักเรียนนะคะ ใบขออนุญาตกลับบ้านก่อนเวลาค่ะ อันนี้ก็เวลาที่ผู้ปกครองมารับนักเรียนก่อนกลับก่อนเวลานะคะ ก็ทางโรงเรียนก็จะมีให้นักเรียน ให้ผู้ปกครองกรอกแบบรายการนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่สี่ค่ะ แบบรายการสัญญา สัญญาที่เป็นเอกสารที่ผลผูกพันทางกฎหมายนะคะ ก็อย่างเช่น สัญญาให้เช่าอาคารค่ะ ต่อไปนะคะ หลักการหรือข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบรายการค่ะ หนึ่ง อ่านแบบรายการนั้นให้จบเพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจน ว่าต้องกรอกอะไรบ้าง มีวิธีการกรอกอย่างไร สอง กรอกคำหรือข้อความตามคำชี้แจงของแบบรายการนั้นๆจนครบ โดยให้ข้อมูลที่ถูกต้อง สาม กรอกข้อความให้อ่านง่ายสะอาดและเป็นระเบียบ สี่ ระมัดระวังไม่ให้มีรอยลบ ขีดฆ่า และไม่ให้ทำแบบรายการเสียหาย เช่น ยับ ฉีกขาด ห้า เมื่อกรอกแบบรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านทบทวนอีกครั้ง เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ ซึ่งอาจไม่ถูกต้อง อันนี้เราต้องทบทวนดีๆค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อควรระวังในการกรอกแบบรายการค่ะ ในกรณีที่แบบรายการต้องลงลายมือชื่อ ห้ามลงนามในแบบรายการที่ยังเขียนหรือพิมพ์ไม่ครบถ้วน หรือยังไม่เข้าใจชัดเจนเด็ดขาดนะคะ อ่า นักเรียนเวลาจะทำอะไรนะคะ นักเรียนต้องดูดีๆก่อนนะคะ ถึงจะ ลงลายมือชื่อของตัวเองลงไปได้นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาจากใบความรู้ที่ครูให้ไปนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดมาส่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ